ห้า
อืมที่
เอาหกที่แม่
วิสี่ล่ะ
หนึ่ง สองสามสี่
นั่นน่ะ เขียดน้อยเขียดน้อย
สี่
เอาใหม่มันก็มีหาแล้ว
พุ่นไปแล้วพุ่นตัวหนึ่ง
กูยังมาชี้มึง
เต้นไปแล้วพุ่น
มีถุงยางของคนไอ้เก็บ สี่ถุงสามบาทแล้วแล้ว
เขียดเขียดเขียด
สิบแล้ว
เขียดน้อยเขียดน้อยเขียดน้อย
เอาเบิดเลย
เขียดน้อยครับ
หน้าใหม่สดค่ะ
ไม่ใหม่ ใหม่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 
เหลือสองกองสุดท้ายค่ะ
เอาสองกองนะแม่
โอ้เนี่ยห้องสิบ่ได้
ไข่มดแดง
สองกองไหนนะมาก็ร่วมเขาเขียนรถแดงรถล่าง
นี่เป็นสิเอาเลยนั่นน่ะแล้วก็ ไป ไปก่อนแล้ว
ของหา
เบอร์ยังก่อเฮา
เอาบอกเบอร์ เบอร์โทรนั่น
ใส่ อันเอาเบอร์อีเมลมาที่
อืมแม่น
บอกบอกแล้วแต่นะ
เจ้าเขียนเบอร์เจ้าไป
คอยจะมาติดติดต่อเจ้าได้
เพราะว่านู้นน่ะใส่เฟซ
โอ้ เอาเบอร์ขอไป
เจ้าสิโทรหาเจ้าเองมานี่
ถ้ามี
ใส่
ถ้ามีของ
เป็นเบอร์แล้ว
ถ้ามีของจะโทรหาบ่
ศูนย์เก้าศูนย์เด้อ
จดโลด
โทรบอกคอยในเด้อมีแข้งมาก
พรจ๋าพร
ค่ะทำสีรถกำไรจะไปอยู่ใส่เด้อ
มาทอดให้ข่อยก่อนเดี๋ยวจะสิลืม
อันนี้เด้อแม่เงินอีแม่
เออ
อันของแม่ละสามร้อยหกสิบเนาะจ้ะ
แม่มือบ่มือ
ถือบ่แม่
ตัว
อ่า
เอามาใครมาปล่อยกับมือ
<laughs>
ต้องรอดให้คอยแห้ง
แห้งๆเลยบ่เอาแห้งๆเลย
ถ้าเด็ไปเนี่ยหดกับปอมลูกแห้งมาก
ใส่กระป๋อง
ปอมบ่มี
บ่มี
พูดอยู่ได้
อ๋อ เพิ่นคือมาหามว่าง เพิ่นมาหามว่างแน่
มาแล้วว่างเขาว่าง
บ่ แม่บ่พร เพิ่นหามว่างบ่แม่นบ่
ขึ้นไปไว้
กระป๋อมมันหามว่าง
ร้อยห้าสิบ ตัวนี้ร้อยห้าสิบแม่สามร้อยหก
อร่อย ลมลมลม ลมแรงลมแรงลมแรง